สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ แม่จะพามาเล่นเกมปลาฉลามกินคนนะคะ เราไปเริ่มกันเลยนะคะ นี่ อันนี้เป็นด่านชายหาดนะคะ นี่ นี่นะคะ เราก็ อุ้ยมีคนว่ายน้ำด้วย เราเก็บกินให้หมด นี่ ตายไปแล้วนะคะ นี่คนหนึ่ง นกเราก็กินนะคะ นี่ มีคนว่ายน้ำเราก็เก็บกินให้หมดเลย นี่อ้วน โอ้ยหนีหนีหนี นี่ โอ้โห คนเยอะแยะเลย นี่กินกระทั่งบนบก นี่กินให้หมด นี่ เดี๋ยวเราลองไปหาใต้น้ำกันบ้างนะคะ นี่ปูเราก็กิน นี่ ทางโน้นทางโน้นทางโน้น มีไหมมีไหม โอ้ยนี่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 เราเจออีกคนนึงแล้ว เก็บกินให้หมดโอ้ยนี่ นี่เจ้าอ้วนโอ้ย <laughs> เราโดนยิงเราโดนยิงเรานี่ก่อน นี่ มีคนดูแลชายหาดนะคะ เราต้องหนีก่อนเดี๋ยวเราโดนยิงตาย เราเก็บปลาเล็กปลาน้อยกินกันไปก่อน นี่ โอ้ย นี่เรามาใต้น้ำก่อนนะคะ นี่มาใต้น้ำก่อน นี่กินเจ้าฉลาม นี่เราเจอปลาตัวเล็กตัวใหญ่จังเลย เก็บกินให้หมด อุ้ยกัดกัด อืม อาจกัดขาเลย นี่ นี่เก็บปลาตัวใหญ่ๆกิน ไปหาคนกินกันดีกว่า นี่เราขึ้นข้างบนกันดีกว่าค่ะ นี่ นี่เราได้คนแล้ว นี่นักประดาน้ำนะคะ นี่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  เก็บปลากินก่อน ไปหานักประดาน้ำ หาคนว่ายน้ำกันดีกว่าปลาตาย นี่ นั่นเราเจอคนแล้ว นี่กินไปเลย นี่ นี่ ไปไป มีป้ายบอกอะไรด้วยอะ ไปหาคนกินข้างบนกันดีกว่า โอ้ยปลาเยอะแยะเลย นี่ อ๋อเราเจอคนแล้ว นี่ โอ้ยปลาเยอะแยะเลย นี่ นี่โอ้ยเจอคนแล้ว เอาจะเฟียงคาแล้ว นี่ นี่จับกินแม่มันเลย นี่ นี่ ได้ ไปหา คนกินก่อน ไปทางไหนดี
แม่
อืม
อุ้ยแม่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 
อุ้ย นี่ขี่เจ็ตสกีแล้ว อุ้ยชนเราตายเลยอะ
ทำไงอ่ะ เสียเพชรดิเสียเพชรไปแม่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 โอ้โห
อืม
กิน แม่ไปกินนกนกอ่ะ
กระโดดไม่ถึง อ่ะอ่ะ
อืมแม่ดูนะ อืมโดนไปสูง มันจะตายแล้วอ่ะ แม่ จะตายแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย เจอเด็กเจอเด็ก อืมกินเข้าไปเลย
ไหนเจอคนบ้างยัง
เจอแล้วกินไม่ได้คนละ
กินนกเลย อืม โอ้ ตายเลย
โอ้
นู่นเราเห็นคนใต้น้ำแล้วไป
นะ
นั่นนั่นว่ากินมาเลย
กินนะ ปลาลิโมปลาลิโม
ไม่เป็นเลย อ่าคนว่ายน้ำมาแล้ว
ไหนไหน
นั่นน่ะห่วงยางนะ อ๋อ มาเยอะโอ้โห
เยอะจัด
อุ้ยคนตัวนี้ไม่ไม่นี่แล้ว อุ้ยปลายกระโดดเร็วกว่าแม่อีกว่ะว่ายน้ำไววะ
แม่ต้องกดตรงนี้ค้างด้วย
อ๋อเหรอ
อืม
ว่ายน้ำไวว่ะ นั่นเจอคนแล้วงับเลยนั่น อิ่มดิ โอ้ย ไอ้อ้วนนั่น
อ้วนเดินตลอด
นี่ ผมเลือดกระทูดยังวิ่งได้อีก
ต้องรีบลงไปใต้น้ำน้ำ
นก อ่าตอนนี้เราก็มาด้านหิมะกันต่อเลยนะคะ
ใช่อุ้ยมีแมวน้ำด้วยแม่
กินเลย จับกินเลย
ไหวๆอ่ะ
นี่ข้างบนข้างบนน้ำแข็ง ทะลุน้ำแข็งไปเลย นี่โอ้โหสุดยอดอ่ะมีคนด้วยไป นี่ขึ้นไปบนน้ำแข็งเลย ตายจ้ะ ตายยากตายเย็นเหลือเกิน
ไอ้อ้วนตายยากตายเย็น
อ้าว
แม่เจอว่าละ
มาแมวน้ำแมวน้ำเป็นขึ้น
มันฟินใครบอกแมวน้ำวะ
เออพูดผิด นี่จับกินให้หมด
กินห้ามให้เหลือซาก ไว้เร็วว่ะ
โอ้ยนั่นคนนั่นอ๋อกระโดดงับเลย
มันยังไม่ตายอีกอะ
เลือดกระทู้ขนาดนั้นนะ ร้องร้องร้อง
อืม
กินนี่เก็บกินให้หมด โอ้โหสุดยอดกระโดดแบบพลังบนน้ำแข็ง กินข้างบนเลยไง นี่โอ้โหไล่ตัวเลย นี่เก็บกินให้หมดคนนั่น อ๋อ ยังยัง ยังไม่ตายอีก
แฟนฟินนี่คือรู้
นั่นไงอ๋อ โอ้ยเยอะเลยอ่ะ
มาแถบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
อืม อ่า นี่เก็บกินให้หมด อ่า เว้ยปลาเราเจอตัวใหญ่เดี๋ยวมันกินเรา นี่ นี่อะไรตัวใหญ่อ่ะ ไอ้ปลาย เจอตัวใหญ่ มาไปไปโผล่ตรงอื่น โผล่ที่อื่นได้ปะอึ๊บ น้องเต็มสิ้นมันลอยหน้าลอยตาเราจะกินมัน กินได้ไหม ตั้งหลักก่อนไง
จะตาย
ทำไมอ่ะ
หาปลาไม่เจอ
อ๋อ อุ้ยโดนกินแล้ว อุ้ยกินมัน
บักเข้ม บักเข้มเนี้ย
มันแทงเราไง
ใช่จ๊ะจ๊ะ
เอาเข้มแทงเราเลย
เชฟเห็นมั่งเลย
อืมมา ไปตรงนี้ปลาเข้มเยอะจ้า นี่โอ้ยไม่ได้เจอตัวเยอะแล้วไป
โอ้ย
อุ้ยมันเป็นแพร่แล้ว กินทำไมขยะ แมวน้ำ แอ๊กแอ๊ก นี่อุ้ยเจอฉลามตัวใหญ่
มันโอ้ย
แอ๊กแอ๊กแอ๊ก
มันมาก
<laughs> ให้อะไรกินก่อน นี่ใครกินใคร
โอ้ยเยี่ยไป
อืม มันจะเข้มแทงเราตายเลย โอ้โหขึ้นไปกินแมวน้ำก็ไม่ได้อ๋อก็ดึบก็ดึบมาจนได้ ขยะอุ้ยบักเข้มแทงแยะ
ปลาเค็ม อ๋อมันมันมีอยู่สองเนี้ยฟึบอย่างนี้ได้
อืม ไปต่อ ไปเร็วไอ้เข้มมันแทงเราเยอะ
ไอ้เข้มไหนเหรอ
โอ้โหกินคนเลยขาดเลยฟ้าบ นี่
ไปลองขึ้นไปดูข้างบนกันบ้างไหม
ตรงนี้ขึ้นได้ไหมนี่มันอยากลงมากัดเราเลย แมวน้ำ
แอ๊กแอ๊ก
นี่ นี่กินนกเลยเครื่องบอลกระดึบกระดึบไป
ขึ้นไม่ได้โบเข้ามาส่งจัด
เรา มันร้องเลยไปไม่ได้ <laughs> ฉลามมันมาแทงเราเย้า
โอ้ยไปเข้ม
เออไอ้ฉลามไอ้เข้ม ตายขาดออกซิเจนตายแล้ว
ไอ้เข้มแข็ง
แม่กับ Nong Pai ขอจบคลิปฉลามเพียงเท่านี้นะคะไปเจอกันคลิปหน้านะคะ
บ๊ายบาย